จริง พี่เต้ติดต่อทุกปีค่ะ ตั้งแต่แรก ๆ เลยซีซั่นแรกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เต้ก็จะถามมาตลอดว่าแพนได้ไหม ติดอะไรหรือเปล่าสะดวกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตลอดแล้วแพนก็ติดตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็เกรงใจพี่เต้แกน่ารักมากคือแกก็ยังคงคอยถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าแกอยากให้มาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าพี่เต้เขาให้โอกาสมากแล้วก็นึกถึงเสมออะไรเงี้ยค่ะแล้วแฟนๆ The Face เองก็น่ารักคือก็มีแบบมีถามไถ่มีอะไรคือมีชื่อเราเนาะได้มีส่วนร่วมด้วยอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเราก็รู้ใช่ไหมคะพี่แพนว่าแฟนๆก็เชียร์อยากให้เราเป็น
เราก็จะเห็นจากในข่าวอะไรเงี้ยเนาะว่าเขามีการพูดถึงหรือถามเราในเรื่องอะไรยังไงบ้างอะไรหรือแฟนๆเราเองก็ถามว่าเราจะมีโอกาสได้ไปทำตรงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็เลยคิดว่าถ้ามีโอกาสแล้วกันคือตอนนี้อาจจะด้วยแบบด้วยช่องเนาะด้วยข้อจำกัดอะไรในบางอย่างอะไรเงี้ยแต่ก็เห็นในข่าวที่พี่เต้บอกเหมือนกันว่า ก็จะถามไปเรื่อยๆไม่รู้จะเบื่อหรือเปล่า ไม่เบื่อค่ะพี่เต้ <laughs> คือบอกตลอดว่าถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกันในโอกาสใด ๆ ก็ตามอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่แบบอยากทำเพราะแกเป็นคนที่แบบ energy เยอะมากอะแล้วก็แกไฟแรงแล้วแกทำอะไรแล้วแกทำแบบเต็มที่จริงๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นแบบอย่างที่เยี่ยมยอดสำหรับคนทำงาน
อย่างล่าสุดนี้ถือว่ามีโอกาสไหมคะพี่แพนคะหรือว่าก็ยัง
ค่ะ ล่าสุดนี้เหรอคะ ยังค่ะ ก็คือตอนนี้อยู่กับ True แต่พี่เต้บอกว่าถ้าย้ายมา True ก็อาจจะได้ทำแต่คือณตอนนี้ก็คืออาจจะด้วยทางช่องหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
ก็แปลว่ายังติดเรื่องสัญญาอยู่
ใช่แล้วค่ะ
แต่ส่วนตัวล่ะคะก็คือใจก็คือแบบอยากลองดูว่าไหมคะพี่แพน
ก็อย่างที่บอกเรา มันก็เป็นทางในอาชีพของเราอยู่แล้ว มันก็เป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่า เหมือนเดิมถ้ามีโอกาสนะเราก็คงไม่มากก็น้อยหรือตรงไหนก็ตามที่เป็นประโยชน์ตรงไหนทำกับพี่เต้ได้อะไรเงี้ยค่ะ เราก็ยินดีค่ะ
ได้เป็นแฟนรายการบ้างไหมคะพี่แพนคะ
เป็นแฟนรายการค่ะ เราติดตามเราดูเราบอกว่าโอ้โหแคมเปญนี้ถ้าแพนทำนี่ไม่รู้เราจะทำได้เหมือนเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันโหดจริงๆอะไรเงี้ยแล้วมันท้าทาย แต่จริงๆมันคือสิ่งที่บางทีคนทำงานต้องเจอโดยที่เราไม่คาดคิดเหมือนกันเนาะ
อืม
ในหลายๆอย่างบางทีมันทั้งความท้าทายทั้งความตื่นเต้นหรือว่าบางทีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันคือสิ่งที่เราซึ่งเป็นคนทำแบบปฏิบัติจริงเนี่ย เราต้องเจอหมดเลยอะไรเงี้ยแต่ยังไม่ขั้นยากแบบในแคมเปญเนาะอันนั้นก็จะแบบว่าอู้แบบ ท้าทายจริงๆใจต้องแข็งแรงเนาะร่างกายก็ต้องแข็งแรงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องแบบ เขาเรียกว่า energy ดีมากค่ะ
แปลว่ามีลองนึกภาพบางถ้าเราแบบต้องปะทะกับพี่เกดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แพน
เราลองเรา
ลองนึกภาพไปแล้วอย่างนี้
<laughs> คิดว่า <laughs> โอ้โหอันนั้นน่าจะหนักหน่วงอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็เห็นมันก็มีครบรสอะค่ะมันก็มีทุกรสชาติอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพอถึงน่ะถ้าเรามีโอกาสได้ทำจริงๆจะเป็นยังไงค่ะ
ก็ลองให้พี่เต้ลองถามไปทุกๆปีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะพี่แพน
โอ้ก็ถ้าพี่เต้ไม่เบื่อก็ยินดีค่ะ <laughs> ก็ถ้ามีโอกาสหรือวันหนึ่งอาจจะทุกอย่างอาจจะเปิดกว้างเนาะอาจจะไม่ได้มีแบบ เป็นช่องเป็นไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรมากมายซึ่งเราอาจจะมีโอกาสได้มาร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงเป็นโอกาสที่ดีค่ะ